ครับสวัสดีครับ วันนี้ Che Chef พามาเยี่ยมทีม สิงห์หนุ่มโยธาครับวันนี้ งานบ่อลึกๆครับนี่ นั่งขอบบ่อก็จะเป็นวูบวูบวับวับครับนี่วิบวิบวับวับเหมือนจะตกสระ ตอนนี้นั่งติดขอบสระเลยครับสูงมากเลยครับนี่ นี่ฮะ ชั้นล่างแล้ว สูงเหลือเกิน สวัสดีครับหนุ่มเอ็ม สมยอมสวัสดีครับ เออสมยอม จากสมชายเปลี่ยนเป็นสมยอมครับนี่สวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วครับทานข้าวเที่ยงมาเรียบร้อยแล้วครับมา พบกับการขุดช่วงบ่ายครับนี่สิงห์หนุ่มโยธา เมื่อสักครู่ก็ขี่ผ่าน ทีมงานแก้วสง่ามาอยู่ครับ แต่พอดีเห็นขุดอยู่ในบ้านเขาเป็นรอบรั้วเลยยังไม่กล้าเข้า ก็เลยพามาดูทีม สิงห์หนุ่มก่อนครับนี่ นะก็รถก็มีมาจอดรอแล้วครับนี่ สักครู่คันเขียวหล่อก็จะลงมาครับ เอ่อ กดโดนอะไรเนาะตะกี้เมื่อสักครู่ อ๋อ ครับ สักครู่ผมไปกดโดนอะไรเนาะกำหนดให้ผู้ใช้อยู่ในระยะ หมดเวลาอ๋อ กดโดนอะไรไม่รู้ครับ ก็เป็นงานของโกเวโก้แล้วครับนี่ มาร์ควันทูทีก็ดูเอาครับ <laughs> เสียหก ดัมซิ่งครับสวัสดีครับ ขุดจัดโดยเสียแบงค์ครับนี่กำลังขุดอยู่ เสียแบงค์แบ็คโฮซิ่งครับนี่ เจ้าของเสียแบงค์แบ็คโฮซิ่ง ก็ช่วงนี้ยังไม่ได้แวบๆไปหา ดูของเสียแบงค์เลย ไม่รู้ว่ายังถ่ายอยู่หรือเปล่า หรือเลิกถ่ายแล้ว นี่ก็นั่งอยู่ด้านในเลยครับนี่ ก็น่าขุดหลายวันแล้วครับ ก็ผ่านมาก็เห็นกองดินเต็มหมู่บ้านอย่างนี้ฮะ นี่ฮะเต็มเต็มมาเลยครับจัดหนักจัดเต็ม อื้อ พอร์ โอ้ สบายสบายครับนี่ โอ้ โอ้ขอบคุณครับสำหรับเสียงแตรอันไพเราะครับนี่โอ้มาแล้วครับเสี่ยแบงค์ สวัสดีครับนี่นั่งข้างในเย็นไหมครับเสี่ยแบงค์ นี่ทักทายมาแล้วครับนี่ นี่ฮะ ในคอมเมนต์แล้วครับนี่เสี่ยแบงค์ เป็กโฮซิ่งครับเจ้าของ YouTube อีกช่องหนึ่งครับ มาแล้วครับหกล้อท่อใหญ่ น่าจะหล่อสุดในทีมแล้วครับคันนี้ เมื่อสักครู่อีกทีมก็เป็นสาย ขนนะสายขนสายแบก เน้นขนดินครับ นี่คันนี้ ก็ เขียวๆครับเรียกดำกรีนก็ได้ครับนี่ เนี่ยเสี่ยแบงก์ก็อยู่ด้านในแล้วครับตอนนี้น่าจะยังไม่มีเวลาพิมพ์ ต้องให้รถขึ้นก่อน <laughs> สมยอมก็ทักว่าสวัสดีเสี่ยแบงค์ เดี๋ยวสักครู่ เสี่ยแบงค์แกกำลัง ขุดอยู่ครับตอนนี้ ยังตอบไม่ได้ สักครู่ขี่ผ่านมาเห็น อีกทีมหนึ่งกำลังขุดดินสนั่นหวั่นไหวเลยครับยังไม่กล้าเข้าไปถ่ายเดี๋ยวสักตอนกลับนี่อาจไปถ่ายเป็นวิดีโอไว้ แดดแรงมากครับนี่ เชฟลุกก็อาจมีวูบวูบวาบครับนี่เดี๋ยวต้องหาเหลี่ยมดีๆครับไม่งั้นจะเป็นลม ต้องมองข้างล่างครับ แป๊บนึงครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมุมกัน เพราะว่าเสียว เสียวตบโปะ วูบวูบแล้วแดดมันแรงนะครับ เดี๋ยวไปดูกล้องที่ตั้งเป็นวิดีโอไว้ เชฟจะถ่ายเป็นวิดีโอเก็บไปฝากด้วยอีกมาดู รอสุดเลยครับนี่ ดูลงมาดูด้านล่างดีกว่าครับอยู่ด้านบนมันเสียวๆครับ นี่เดินเข้าไปไม่ได้ครับตรงนี้ มันเป็นดินโคลนครับ เดินเข้าไปก็ น่าจะครึ่งขา ขออนุญาตถ่ายบริเวณนี้ก็แล้วกัน เนี่ยดู การขุดการตักการขนครับการ ไล่เกียร์ขึ้นบ่อครับ แต่ถ้าเรื่องรุ่น ไม่ต้องมาสอบถาม Che Chef ครับ <laughs> Che Chef พาดูแต่โบ การขุด นะฮะ ไปได้สวยเลยครับตอนนี้ นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูบริเวณสระก่อน ก็ ถือว่ายัง เครื่องร้อนอีกแล้วครับเมื่อสักครู่ เอ๊ะช่วงนี้ มีปัญหากับเครื่องร้อนครับต้องขออภัยครับนี่ ร้อนจี๊ดเลยครับ เครื่องร้อนไวครับ เพราะว่าแดดแรงไม่ได้เอา ห่มมาด้วยครับร่มครับร่ม ต้อง ปรับใหม่แล้วครับนี่ ยังไม่ได้ ทีหลังต้องพกร่มมาด้วยครับนี่กางร่มให้โทรศัพท์ครับไม่ใช่กางร่มให้ Che Chef ไปแล้วครับขึ้นแล้ว โอ้เสียงดุมากเลยครับนี่ ไม่เปลดครับเสียงทุ้มมาเลยครับนี่ ดุดันครับสนันโบ โอ้ นี่ฮะไม่ใช่เสียงแปลดแปลดครับนี่เสียง ดุดันเลยฮะ เมื่อสักครู่ก็จะสะดุดหน่อยครับนิดหนึ่ง อาจมีดับอีกอีกรอบครับเพราะว่า ตามจริงต้องพักเครื่องก่อนแต่ตอนนี้ steam ต่อเลยฮะ อีกสักครู่อาจดับ Che Chef ว่า <laughs> ต้องถ่ายอยู่ใน ที่เย็นๆครับถึงจะไม่ดับง่าย ตอนนี้แดดก็ เฉียง ใส่หน้าผากนิดนึงครับนี่ นี่ฮะเกือบสุดแขนเหมือนกันแล้วครับนี่เสียแบงค์ ไงก็ให้ดูให้จบสัก สิบสามนาทีกันเนาะ กลัวแต่เครื่องมันจะดับก่อนอีกรอบหนึ่งฮะนี่หมุนติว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  วันนี้ได้มาโอกาสมา เยี่ยมเสียแบงค์ครับนี่ตอนนี้ยังไม่เจอเท่าแก่ครับ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ หรือแกก็ขับรถแกอยู่แถวนี้แหละครับ แกอาจขับรถดำด้วยก็ได้ โอ้ลมมาค่อยมีแรงนะฮะ ตอนนี้เอามือป้อง โทรศัพท์ไว้อย่างดีครับนี่ กลัวครับกลัวจะดับอีกรอบหนึ่ง ยังพูดไม่ขาดคำเลยฮะ ดับแล้ว ต่อต่อครับต่อ <laughs> ต่อครับอีกนิดนึงครับ <laughs> โอ้ไงจะถ่ายวิดีโอไฟฟ้าอยู่ครับนี่ ดับดีเหลือเกิน เครื่องเริ่มรวนแล้วฮะ ก็อยากให้ดูสดๆไปด้วยกันครับนี่ ไงก็จะเก็บภาพวิดีโอไปฝาก ตั้งกล้องไว้แล้วครับตรงนั้นก็จะไม่มีคนพูดหรอก ผมตั้งกล้องไว้ นี่ก็จะเป็นดับๆติดๆ นี่ฮะวันนี้มาไกลครับนี่ โซนเขาแหละโซนสิงห์หนุ่มเขา เขตเขาเลยครับนี่ วันนี้หลายๆทีมของบ้านกวดก็จะหยุดตัก เพราะว่าไป โอ้ตลาดน้ำแข็งใช่ใช่ครับ เขาบอกว่าต้องเอาน้ำแข็งมาทุกเครื่องครับ คุณสมยอม ก็นี่แหละ เมื่อสักครู่ก็อีกแล้ว ก็จะจบด้วยคันนี้แหละครับแล้วก็จะถ่ายเป็นวิดีโอไปฝากรับชมแบบฉบับเต็มครับนี่ ฉบับเต็มของ ทีมงานสิงห์หนุ่มครับ อากาศทุกวันนี้แห้งแล้งครับนี่แต่อยู่ที่แดดดีครับนี่ฆ่าเชื้อโควิด นะฮะอยู่กลางแจ้งที่โล่งครับปลอดคนด้วยครับเขาเขานั่งรถกันหมด ตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกคนเดียวครับอยู่กลางแดดฆ่าเชื้อไปด้วยฆ่าเชื้อไปในตัว ก็ไงก็การป้องกันก็อยู่ห่าง จากผู้คนประมาณหนึ่งเมตรขึ้นไปครับ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยในที่ ชุมชนครับ เขาบอกว่า ผมว่าสวมแล้วดีครับ ป้องกัน หน้ากากผ้าก็ได้ครับ หาซื้อยาก ทำนานแล้วครับหลายปีแล้วครับ เขาบอกว่าทำช่องมานานทำหลายปีแล้วครับนี่แต่เพิ่ง มาไลฟ์สดช่วงนี้แหละครับ อ่ะคลิปนี้ต้องขออนุญาตจบเท่านี้ครับจะดับอีกแล้วครับ ขออนุญาตจบเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าเครื่องจะดับแล้วสวัสดีครับ เออขอบคุณท่านที่เข้ามาใครเข้ามารับชมขอให้ร่ำขอให้รวยธุรกิจรุ่งเรืองครับสวัสดีครับ